สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างใหม่จาก MAI Speaker Pro นะครับ ซึ่งก็ได้โพสต์นะครับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ตั้งแต่ของมาถึงแต่ผมก็พยายามนะครับ จูนเก็บใหม่แล้วก็มาช่วงบ่าย ระบบไฟก็ยังไม่ดีนะครับ แต่ตอนนี้คาดว่าน่าจะดีแล้วนะครับ ก็เลยจะพามารีวิวให้ดูมาช่างโอมมาดู ตัวตู้นะครับเขาจะเป็น เอ บี เอส นะครับ ซึ่ง ตู้ sub จะมีขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ คอลัมน์นะครับ ตู้กลางแหลมนะครับ จะมีขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว จะเป็นดอก Neo นะครับ ตัวตู้ก็เป็น เอ บี เอส ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ไม่ได้กองแก๊งนะครับ ด้านในก็จะมีไม้ดามนะครับ เพื่อพยุงหรือค้ำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ ทรงดีไซน์ก็สวยงามนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ช่างโอมพาดู detail ตัวเสานะครับ ตัวคอลัมน์เนี่ยเขาจะเสียบนะครับ เป็นสองท่อนนะครับ แล้วก็ตู้ sub อีกหนึ่งท่อน น้ำหนักเมื่อเช้าที่ลองยกๆดูตู้ sub ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลนะครับ ไอตัวนี้ก็ประมาณสักสองโลได้ไหมครับผมท่อนละโลสองโลนี่แหละ เบาๆนะครับ นิดเดียวเลยนะครับ ก็ จะมีนะครับระบบนะครับ ดี เอส พี นะครับ มี Power Amp นะครับ แล้วก็ มีชุด pre นะครับมาให้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่อยากยกอะไรไป อยากไปโฟนเล่นคาราโอเกะเล่นนะครับ หรืองานปาร์ตี้เล็กๆนะครับในบ้านนะครับ ก็ ยกไปได้เลยนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ได้ ลองวัดลองปรับลองจูนแก้ไขให้มันได้ character ตามที่ผมนะครับจริตของผมชอบนะครับ ก็ได้เสียงที่อยากได้ละนะครับ ประมาณนี้อ่ะมาดูมาดูมาดู ระบบนะครับ ตัวนี้นะครับเขาค่อนข้างฉลาดเพราะว่าตัว ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ผมได้ทดสอบมาละหลังจากที่ลองมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อละ มันใช้งานจริงไม่ได้นะครับ มาเจอเจ้าตัวนี้ก็คุยกับทางโรงงานว่าเราอยากได้ที่มันใช้งานได้จริง ทางโรงงานก็อ่ะจัดการให้ ตัว ที ดับเบิลยู เอส นะครับ เราจะ connect เครื่องนี้ก่อนนะครับ โดยการเปิดเครื่องแล้วกดคำว่าโหมดก็ค้นหาบลูทูธไปนะครับ มันจะเจอบลูทูธตัวนี้ ก็ ชื่อ พี ไอ เอ็กซ์ นะครับอ่ะแล้วก็เชื่อมบลูทูธไป ส่วนอีกตัวไปเปิดนะครับ เราก็กด ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้น โดยการเชื่อมเขาจะเหมือน AirPods นะครับ ที่เราใช้กันคือ เปิดปุ๊บมันเจอกันมันก็จะแพ้ว่าอ่าตัวเปิด รอบแรกนะครับ ครั้งแรกจะเป็น master ตรงนี้นะครับอ่ะมันก็จะเป็นตัวแม่นะครับ อีกตัวช่างโอมไปดู เขาก็จะเป็น slave นะครับ หรือจะเป็นตัวลูกนะครับ คือมันจะแยกซ้ายขวาโดยที่เรา ไม่ต้องไป ต่อสายอะไรให้วุ่นวายนะครับ ก็เปิดมาใช้งานได้เลยนะครับ ก็ volume บลูทูธจะอยู่ที่ channel ที่ห้านะครับ ประมาณนี้นะครับมา ส่วนหลายคนนะครับ ถามว่า มันไม่มีอะไรให้ปรับเลยนะครับ มีแค่ gain นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราได้จับได้เล่นนะครับ ส่วนลูกเล่นข้างในนะครับ ผมพามาดูนะครับ จะมีโหมดให้เลือกทั้งหมด ห้า โหมด ผมตั้งไปเป็นโหมด ถ้าชื่ออ่าถ้าเป็นในนามก็เป็น custom นะครับ ผมจะตั้ง อี คิว ให้ ห้า band เราก็สามารถนะครับ เลือกได้นะครับว่าจะตั้ง อี คิว นะครับยังไงบ้างนะครับ ซึ่งโดดเด่นมากนะครับ เรื่องของการเลือกความถี่นะครับนะครับ ตัว เอช แซด คือความถี่ด้านล่าง สามารถเลือกได้ ห้า band ก็เลือกไปเลยนะครับ ด้านบนก็เป็น gain นะครับ ซึ่งจะเลือกว่าจะลด ดี บี หรือจะเพิ่ม ดี บี แล้วแต่เรานะครับ ส่วนตัวผมไม่ตั้ง เพราะว่าผมจัดการในคอมพิวเตอร์ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อไปนะครับ boost ตัวเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันหรือจะเป็นไดแกรมอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ในตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ boost ประมาณสักร้อยเฮิร์ตซ์เพื่อให้ได้แบบงานสำหรับ folk song นะครับ เสียงกีตงกีตาร์อ่ะแต่ระบบมันพร้อมละไม่ต้องใช้นะครับ ต่อไปจะเป็นการทำ อี คิว ไมโครโฟนนะครับ อี คิว ไมโครโฟนก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าอ่ะเลือก เราสามารถนะครับเลือกปรับ อี คิว ได้ทั้งหมด ห้า band โดยที่แต่ละ band นะครับมันไม่ได้ fix ความถี่ หมุนไปเลยนะครับ มันจะให้เราสมมุติก้านแรกนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ มันจะให้เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ ก็ค่อนข้างเหลือเฟือแล้วนะครับอยากปรับอะไรก็ปรับไปนะครับส่วน gain ก็ boost ไปเลยครับ ลดไปแล้วแต่ชอบนะครับ ต่อมาตัวที่สองมันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบ ที่ต่อจากตัวแรกเมื่อกี้ครับ ขึ้นไปเลยนะครับ จนถึง เจ็ดร้อย นะครับ ก็ขยับขยับไปนะครับ แต่ณที่นี้ผมจะไม่ปรับเลยจะแฟดนะครับจากไมโครโฟนของ เอ็ม เอ ไอ เองนะครับ มาลองฟังเสียงดูจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ปรับได้แล้ว ห้า band นะครับ ไม่พอนะครับ สามารถนะครับเลือกได้นะครับ ตัวไมโครโฟนเราจะตั้งมันจะมีไดอะแกรมข้างในนะครับ ในการเลือกว่าเราจะเอาปุ่มตรงเนี้ยไว้ทำอะไรนะครับ จะมีไมค์กับ vocal นะซึ่งผมก็ได้ตั้งไว้ให้ละในการเลือกใช้จะเป็น low cut นะครับ high cut นะครับ แล้วก็มีการ shelf high นะครับ ซึ่งไดอะแกรมที่ผมทำไปให้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ เรื่องของรายละเอียดนะครับ ก็ลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับ ก็คุ้มค่ามากนะครับ <laughs> ส่วนวิธีการใช้ไมโครโฟนนะครับ ง่ายๆนะครับ เสียบเข้านะครับ master เราจะตั้งไว้ที่บวกห้าก่อนในการใช้ไมโครโฟน แต่ถ้าเป็นเปิดเพลงผ่านบลูทูธผ่านอะไรธรรมดาก็เอาไว้ศูนย์ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ความดังตรงนี้มันจะสัมพันธ์กับไมโครโฟนเรื่องของ gain นะครับอ่ะมาดู gain ตรงนี้ที่ผมตั้ง
ชื่อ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 อ่ะตรงนี้ก็จะเหมือนที่มิกเซอร์ก็จะมันประมาณว่า gain ขาเข้านะครับ เราก็ balance ให้มันดีนะครับ ส่วนตัวนี้เขาจะมี Echo มาให้ Reverb มาให้
ซึ่งข้อดีในไดอะแกรมผมก็สามารถตั้งได้ว่าผมอยากได้ Echo แบบไหนนะครับ ความกว้างเท่าไหร่นะครับ Reverb ก็เช่นกัน ผมอยากทำอะไรผมก็ทำจะมีเอฟเฟกต์ของกีตาร์ที่แยกไป มันจะมีช่องที่เสียบกีตาร์คือช่องที่สามนะครับอ่าก็เสียบได้เลย เราก็ปรับอยากปรับอะไรเราก็ปรับใส่นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมทำให้เบ็ดเสร็จพี่เอาไปไม่ต้องทำอะไร เอาไปก็บิดใช้ได้เลยอ่ะสมมุติว่าช่างโอไปด้านหน้า
ขยับไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะแตกนะครับ เช็คเช็คเช็ค one two hey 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 หนึ่งสองสามสี่ระยะประมาณสักหกเจ็ดเมตรนะครับ ซึ่งถามผมว่าความดังพอไหมสำหรับตู้เล็กขนาดนี้ เหลือเฟือนะครับ ตอนนี้เราเปิดแค่ข้างเดียวนะครับ ข้างนี้ไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าผมเสียบที่ใบนี้นะครับ อ่ะก็ลองฟังดูนะครับ ผมจะค่อยๆเพิ่ม Echo ไปก่อน ชึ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 อ่า มันก็จะมีค่า millisec ของมันไป ชึชึชึอ่า อยากได้มากได้น้อยก็ผสมเอา อ่ะ ต่อไปมันจะมี reverb นะครับ สามารถเปิดพร้อมๆกัน จะเปิด Echo ด้วย เปิด reverb ไปด้วยก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ ลอง reverb ชึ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 อ่า reverb ตรงกลางเราได้แล้ว เราอยากได้ห่างนิดนึง เติม Echo ชึชึ one two hey ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เราที่เหลืออยากได้ยังไง จะเติมอะไรก็ไปเติมกันเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของเขาคือเวลาเราบิด volume ขึ้นหรือลงนะครับ เขาจะมี time delay ในการ fade มันจะไม่วูบวาบนะครับ ซึ่งเราสามารถผมตั้งไปให้ละ ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ ผมทำ time fade ไปละ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้เรื่องของ ที ดับเบิลยู เอส หรือการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ซึ่งหลายท่านคาดหวังมากนะครับ เพราะว่าช่างโอมมาก่อนก่อนจะไป ที ดับเบิลยู เอส มานี่ในกรณีที่พี่ลูกค้านะครับ
ซื้อตู้ไปสองชุดนะครับ แนะนำนะครับนี่ channel ที่สี่นะครับ เราจะเสียบ line input นะครับ ที่ช่องที่สี่นะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เสียบพวกนี้เพราะว่าเวลาใช้งานมันจะค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวผมจะทำ jack phone ไปให้แล้วก็เสียบที่ตัว mixer channel สี่ทั้งสองข้างนะครับ สะดวกสบายนะครับ เสร็จละใช้ไมโครโฟนก็แค่นี้ ไม่ใช้ก็เสียงลงนะครับ ต่อไปผมจะเปิดเพลงให้ฟัง โดยที่ช่องที่เป็นบลูทูธนะครับ หรือเป็นช่องที่ห้า เป็น line aux in นะครับ เราก็สามารถ boost แหลมได้นะครับ boost เบสได้ ซึ่งผมทำไปให้แล้วนะครับ เบสก็คือเบสเลย ไม่มีกลางปนหรือ mid low ปนนะครับ แหลมก็แหลมซิบๆเลยนะครับ เราสามารถ adjust ได้ เพราะว่าระบบ ดี เอส พี ของเราทำได้หมดนะครับ ไม่ต้องมา fix ว่าแหลมเท่านี้กลางเท่านี้ไม่ต้องนะครับ ผมยกให้เฉพาะช่วงที่ผมอยากได้อะเดี๋ยวมาดู ตอนนี้ผมเปิดเป็น folk song นะครับ ไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเป็นเพลงแบบเพลงนี้ดีกว่า ลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวข้ามลองโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวตู้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ยกคนเดียวได้สบายๆ คือถ้าจะเป็นช่างโอมอะครับ ยกอย่างนี้เลย ข้างละหนึ่งใบ สบายๆ อ่ะ มาลองฟังดู จะเปิดข้างนี้ก่อนนะครับ ไปไปเลยช่างโอม
ลืมเค้กโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลง ยังคล้องมาลายรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น
อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอีกแนวนะครับ เป็นแนวแสดงสดดูบ้าง
ไม่เคยตั้งใจสักนิด ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป
เฝ้าคิดถึงเสียงเธอ เฝ้าคิดถึงสายตา คิดถึงช่วงเวลาที่เราไกลกัน เหมือนอยู่กลางสายลม เหมือนอยู่ในความฝัน เหมือนควบคุมตัวเองช่างยากเหลือเกิน
There once.
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดแนวแจ๊สให้ฟังนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะลองฟังดู
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words,
จะมีเสียงหลังคานิด นึงนะครับผม
hold my hand.
ช่างโอมถอยมาดูฟังไกลๆหน่อย
In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore.
ด้านข้างดีมากนะครับ ระยะประมาณสักตอนนี้ประมาณสัก
You are all I long for, all I worship and adore.
สิบห้า เมตรแล้วนะครับโดย ประมาณ
In other words, please be true.
ฟังตามมาครับ
Oh, in other words, in other words, oh, In other words, I love you.
คือ อ่า หลังจากที่ได้ลองจูนลองอะไรไปแล้วนะครับ ก็อยากให้พี่ได้ลองสัมผัสดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งงานของเขาก็น่าจะเป็นงานโฟล์กนะครับคาราโอเกะในบ้านนะครับ ไม่ได้บึ้มบั้มอะไรมากมาย จะไม่เหมือนพวกตู้ใหญ่ที่ผมทำอยู่ไม่เหมือน อี เอ็น ไม่เหมือน M นะครับ แนวเขาจะไปแนวผู้ดีผู้ดีฟังสบายๆนะครับ วางในห้องนะครับ หรือกลางแจ้งลานหน้าบ้าน สิบ เมตร สิบห้า เมตรประมาณนี้นะครับ ไม่อยากให้คาดหวังเยอะนะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพง ข้างละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ไม่รวมจัดส่งนะครับ ยังไงพี่ๆที่สนใจก็เข้ามาฟังได้หรือจะสั่งจองนะครับ เราก็มีสินค้าพร้อมจะส่งแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆที่คอยติดตามแล้วก็รับชมมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ